สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ คุณผู้ชมวันนี้ป้าพรมารายงานสถานการณ์ของน้ำของอำเภอสามชุกนะคะ ตอนนี้ป้าพรอยู่เส้นเอ่อ อะไรนะบ้านทึงวิ่งไป เอ่อตรงนี้เป็นบ้านทึงวิ่งไปเอ่อ สำเภาล่ม ไปตลาดท่าช้างได้นะคะ เส้นในนะคะ ไม่ใช่เส้นนอกสามสี่ศูนย์นะคือเส้นในนะคะ นี่เลยจากเลยจากตลาดบ้านทึงมานิดเดียวนะคะ เลยจากตลาดบ้านทึงมาเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้ท่วมแล้ว นะคะ ท่วมบ้าน เอ่อหลังนั้นนะท่วมไปข้างล่างนี่ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เห็นไหมคะครึ่งหนึ่งเลย แต่ว่ายังไม่ข้ามถนนนะคุณผู้ชมน้ำเนี่ยยังไม่ข้ามถนน จะเห็นว่ายังไม่ข้ามถนนไปฝั่งใต้นะคะ แค่จะอยู่ฝั่งเหนืออยู่นะคะ เนี่ยคือเส้นเนี้ยข้างหน้าเนี่ยนะคะ วิ่งไปตลาดท่าช้างได้นะคะ ส่วนด้านหลังนะเป็นตลาดบ้านทึง โอเคเดี๋ยวเราดูว่าเส้นเนี้ยมันสถานการณ์มันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ นี่คือเลยตลาดบ้านทึงมานิดเดียวนะคะ คุณผู้ชมเลยตลาดบ้านทึงมาหน่อยเดียว วันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เมื่อปีที่แล้วป้าพรก็มารายงานอย่างนี้แหละ แถบนี้ก็ท่วมเหมือนเหมือนเดิม แต่ว่ายังไม่ข้ามฝั่งนะคะ ตอนนี้น้ำ น้ำจะยังอยู่ฝั่งเหนืออยู่นะคะ อีกเยอะนะคะ กว่าจะท่ากว่าจะข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อ่านี่ค่ะ ประมาณนี้จะมารายงานให้ดูเป็นช่วงๆนะคะ วันนี้ยี่สิบเออวันที่สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ยังอีกเยอะนะคะ ถ้าฝั่งนี้จะข้ามไปฝั่งใต้นะคะ ยังอีกเยอะยังอีกเยอะ คุณผู้ชมคะ อันนี้ก็เป็นเส้นเอ่อเลยตลาดบ้านทึงมานิดเดียวนะคะ อันนี้คือฝั่งใต้นะคะ ฝั่งใต้เมื่อสักครู่นี่เป็นฝั่งเหนือนะคะ แต่ฝั่งใต้เนี่ยตรงนี้ที่ท่วมเนี่ยคือท่วมมาจากแม่น้ำท่าจีนนะคะ ล้นขึ้นมาจากฝั่งแม่น้ำท่าจีนนะคะ เพราะว่าเอ่อบ้านตรงนี้ติดกับแม่น้ำจะเห็นว่าแม่น้ำอยู่ไกลๆนู่นนะคะ เพราะว่าน้ำมันล้นขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ฝั่งเหนือที่จะล้นมาฝั่งใต้น่ะอีกเยอะนะคะ แต่ฝั่งใต้เนี่ยถ้าจะท่วมได้ก็คือถ้าแม่น้ำท่าจีนมีน้ำล้นมากกว่านี้อีกนะคือฝั่งใต้ก็จะโดนโดนทางเอ่อโดนทางแม่น้ำท่าจีนนะคะ เพราะว่า ถ้าถ้าทางท่าจีนปล่อยมาเยอะนะคะ ทางเหนือเขาปล่อยน้ำมาเยอะเนี่ยเราก็จะโดน ตรงนั้นด้วยนะคะ อ่า อันนี้ อ่าจับให้ดูคร่าวๆก็คือภาคเอ่อทางฝั่งใต้นี่ ตอนนี้ที่ท่วมที่เห็นอยู่นี่คือผลกระทบจาก แม่น้ำท่าจีนนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งตะวันไม่ไม่ใช่ฝั่งทิศเหนือข้ามไปนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ และนี่ก็คือแม่น้ำท่าจีนนะคะ แม่น้ำท่าจีนมันเอ่อขึ้นมาแล้วอะคุณผู้ชม อันนี้คือเส้นตรงสำเภาล่มนะคะสำเภาล่มคือฝั่งที่จากตลาดบ้านทึงวิ่งมาสำเภาล่มอะค่ะ คุณผู้ชม เนี่ยข้างหน้าเนี่ยคือแม่น้ำท่าจีนเห็นไหมคะว่ามันเอ่อขึ้นมาบนนี้แล้วอะ เพราะฉะนั้นบ้านที่อยู่ติดแม่น้ำท่าจีนเนี่ยไม่รอดนะคะ ดูแล้วจะไม่รอดเลย แต่คราวนี้ถ้าถามว่าเส้นบ้านทึงวิ่งมาสำเภาล่มเนี่ยน้ำทางเหนือฝั่งฝั่งถนนทางเหนือนะนะคะ จะยังไม่ข้ามมาหรอกแต่ว่าฝั่งใต้นี่ที่ที่ท่วมคือได้รับผลกระทบจากแม่น้ำท่าจีนมันเอ่อขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้อันนี้ท่วมตั้งแต่เมื่อไหร่คะป้า
ไอ้ข้างนอกนี่ท่วมมาสองสามวันแล้วค่ะ แต่ว่าไอ้นี่เพิ่งจะเมื่อเช้าค่ะเอ่อ
อ๋อ
ที่ที่ที่เราทำกั้นไว้มันพังค่ะ
นี่มันล้นจากแม่น้ำท่าจีน
ค่ะค่ะค่ะ
อืม แล้วคราวนี้ทางการเขาให้กระสอบทรายมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะสายด้วยข้างนอกเขาเขาให้ทุกอย่างค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ขอบคุณมากนะคะป้า
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะโชคดีค่ะ
ตรงค่ะตรงนี้จะเป็นตัวเป็นเอ่อตีนสะพานวัดสำเภาล่ม
ที่สะพานวัดสำโพล่มค่ะอ่า
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นเดี๋ยวไปดูกันว่าฝั่งนู้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เป็นฝั่งทางใต้เอ้ยฝั่งเขาเรียกอะไรนะฝั่งทางนี้
ค่ะ ค่ะ ตะวันตกค่ะ
ฝั่งตะวันตกอ่าเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งตะวัน
ค่ะ โอ้ค่ะ
ออกโอเคโอเคขอบคุณค่ะป้าคุณผู้ชมคะเมื่อกี้เราอยู่เอ่อฝั่งตะวันตกของวัดสำเภาล่มนะคะ และเราก็ได้ข้ามสะพานมาแล้วนะคะ นี่สะพานนี้นะคะ เราข้ามสะพานมาอยู่ฝั่งตะวันออกแล้วคราวนี้ตอนนี้ป้าพรอยู่ที่ ในวัดสำเภาล่มเลยนะคะ บริเวณในวัดสำเภาล่มเลยนี่ วัดนะคะ แล้วก็เราจะเห็นว่าน้ำนะคะ น้ำมันเริ่มเอ่อขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่เป็นแม่น้ำท่าจีนนะคะคุณผู้ชม นะเมื่อกี้ป้าพรอยู่ฝั่งนู้นข้ามมาฝั่งนี้แล้วจะให้ดูว่าบริเวณวัดสำเภาล่มนี้ยังนะคะ ยังไม่ท่วมแต่ว่าเริ่มเอ่อขึ้นมาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะนี่ จะเริ่มเอ่อเข้ามาในวัดแล้วแต่ว่า ยังไม่ถึง อาคารยังไม่ถึง ศาลานะคะ ยังไม่ถึงศาลานี่เพียงแต่เออเออขึ้นมาหน่อย แต่ว่า ก็ไม่แน่ใจนะคะ ไม่รู้ว่าน้ำจะมาเร็วมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่า ทุกคนที่อยู่ <laughs> ริมแม่น้ำนี่ริมแม่น้ำท่าจีนนี่เฝ้าระวังหมดเลย อย่างป้าคนเมื่อกี้เนี่ยติดแม่น้ำนะคะ บ้านก็ท่วมไปแล้วนะคะ แค่คืนเดียวนะคะ ก็เออมาอีกนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะคะ คุณผู้ชมคะและนี่คือน้ำทุ่งสำเภาล่มนะคะ คือฝั่งตรงกันข้ามกับสะพานที่จะข้ามไปวัดวังสำเภาล่มอ่ะวัดวังสำเภาล่มนะคะ ตรงนี้คือฝั่งตรงกันข้ามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวป้าพรจะแผนภาพให้ดู ถ้าถ้าน้ำจากตรงเนี้ยที่จะข้ามถนนนะอีกนานค่ะ อีกไกลอีกเยอะเลยอ่ะ <laughs> แต่คราวนี้ นี่ค่ะ ตรงกันข้ามเลยนะคะ ตรงกันข้ามกับสะพานวัดวังสำเภาล่ม จ้ากอกทราย <laughs> คุณป้ามากอกทราย เพราะว่าทางการเอามาให้นะคะ อ่า ตรงเนี้ยนะคะ ก็คือ ตรงตีนสะพานที่คุยกับป้าเมื่อกี้นี้ บ้านติดแม่น้ำท่าจีนนะคะ ก็เลยท่วมนะคะ อันนั้นได้ได้รับผลกระทบจากแม่น้ำท่าจีน แต่ถ้าเกิดว่าจากทางทุ่งทางทุ่งนาทางเนี้ยนะคะ ทางทุ่งนาฝั่งเนี้ย ที่จะข้ามถนนไปอ่ะอีกเยอะเลยค่ะ อีกเยอะเลยนะคะ นี่ โอเคก็ประมาณนี้นะคะคราวนี้คลิปนี้คือคลิปทุ่งสำเภาล่มนะคะ จากจากบ้านเอ่อจากตลาดบ้านทึงนะคะ จากตลาดบ้านทึงมานะคะ วิ่งมาวิ่งมาสำเภาล่มนะคะ คุณผู้ชมนะคะ รายงานน้ำรายงานน้ำนะคะ วันนี้วันที่เอ่อสิบเอ็ดนะคะ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะนี่เมื่อกี้เมื่อกี้ป้าพรลงมาจากสะพานนี่ นี่แหละสะพานข้ามไปวัดบางสำเภาล่ม โอเคค่ะ ถ้าเกิดมีเอ่อน้ำสถานการณ์น้ำยังไงป้าพรก็จะมารายงานให้ทราบเป็นระยะระยะนะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามเพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนเก่าฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะไปดูน้ำท่วมที่ไหน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ